สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มีผู้ใดคิดฮอดบักหล้าบ่น้อนี่เนาะ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปยาวมาเกือบเดือนเลยครับ บักหล้าเฮ็ดการบ้านเสร็จแล้วก็นี่แหละครับ มาซอยแม่ตากผ้านี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนักเรียน เสื้อใส่วันพระนะครับ
เฮ็ดอีหยังลูก แคะขี้ตาติ คือล้างหน้าแล้วคือได้แคะขี้ตาอยู่ โอ้ย อย่ายิ้ม มันผู้ฮ้าย มันเห็นฟันดำๆ
อันนี้ก็เป็นเสื้อใส่วันอังคารครับทุกคน กะบ่ได้ถ่ายคลิปโดน กะคิดฮอดทุกคนอยู่ล่ะครับ แต่สิถ่ายหยังแหม บ่ฮู้กัน บักหล้าสิถ่ายหยัง มื้อนี้กะเบิ่งบักหล้าตากผ้าไปก่อนเนาะทุกคน
อันนี้เสื้อใส่วันใด
วันพุธ แม่นบ่
ครับ
แม่ มื้อนี้วันอาทิตย์แม่นบ่
วันเสาร์
กกน ครับ
กกน ผู้ใด
กกน หลานเดียว
เอาไปตากวะ โอ้ย
เมื่อกี้แม่บอกว่าหยัง มื้อนี้ทุกคนได้กินข้าวกับอิหยังครับ
แล้วบักหล้าได้กินข้าวกับหยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเลย ฟ้าเพิ่งจะแจ้งเมื่อกี้นี่ สิกินข้าวจั่งใดเนาะ แม่ก็ได้
จักแล้วเนาะ ถามซื่อๆ
นี่ครับ ชุดนอนบักหล้าครับ สวยบ่ครับ มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็ซอยแม่ตากผ้านี่แหละครับ นี่ครับ ตากเองเบิดเด้อนี่ครับ อันเดียว เสร็จแล้วครับทุกคน บักหล้าเก่งบ่ครับ นี่แหละครับ ตากผ้าก็ต้องตากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้แหละครับ ไปแล้วครับ บ่มีหยังดอกครับ มาตากผ้าให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ